ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Pamalee8 อีกครั้งนะคะเอ่อเสื้อตัวนี้ก็คือรีวิวลิปสติกอีกอันหนึ่งไปนะคะ แต่ทีนี้อัดคลิปแล้วก็อัดเลย เพราะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาจะไปเขียนนิยายแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวนะคะแบรนด์ cappuvini อีกแล้วซึ่งเป็นแบรนด์โปรดของปาล์มอีกแบรนด์หนึ่งของแบรนด์จีนนะคะ วันนี้ก็จะรีวิวเป็นลิปของเขานั่นเองนะคะ ก็คือลิปโบอันนี้นั่นเองนะคะลิปโบนั่นเองนะคะปะปามเลือกมาด้วยกันสามสีคือเบอร์น่าจะเป็นเบอร์อะไรเบอร์สองสามแล้วก็สี่เลยนะคะปะเดี๋ยวเราดูก่อนนะ packaging แพ็กเกจใจก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันจะมีแบบเขียนว่า cappuvini แล้วก็ลิปโบนะคะ ประมาณนี้ภาษาอ่าจีนอ่านไม่ออกแล้วก็มีชื่อสีด้วยนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับน้องขวดนมที่เป็นโบแบบนี้ค่ะ เป็นโบแบบนี้นะคะ โอเค น่ารักกรุบกริบนะคะ ด้านก้นก็จะมีชื่อสีบอกนะคะ ก็ packaging แพ็กเกจใจน่ารักกรุบแล้วก็ applicator เป็นแบบนี้อ่ะเบอร์แรกเนาะเบอร์ศูนย์สองซึ่งเป็นสีโปรดปาล์มมันจะเป็นแบบส้มอมแดงแล้วดูสีดิ สวยมากอ่ะปาดลงที่ปากเลยนะ สีเป็นยังไง แล้วเนื้อมันจะเป็นคล้ายๆแบบน้ำน้ำหน่อยนะคะ ตอนแรกจะลงเป็นน้ำน้ำแนะนำว่าไม่ต้องลงเยอะเพราะว่าสีนางแน่นมากนะคะเนี่ยเยอะด้วยนะ เนี่ย แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วแตะแตะเบนเบนนะ เป็นไงสีเบอร์แรกคือชัดมากแกดูดิความชัดเจนมันแบบชัดเต็มสิบอือชัดจริงๆ แล้วมันเป็นเนื้อน้ำค่ะ เนื้อน้ำที่มันมีความเข้มข้นคือว่าไม่เคยเจอเนื้อแบบนี้มาก่อน จะเป็น velvet ก็ไม่ใช่ velvet มันจะมีความข้นๆหน่อยนะ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเนื้อน้ำที่มันมีความเข้มข้นสี pigment คือชัดนะคะ ยังมันเป็นเนื้อน้ำเลยอะแต่ว่าคือข้างกล่องมันไม่ได้เขียนว่าแบบเป็นภาษาอังกฤษว่ามันคือรุ่นอะไรอะเออถ้าแบบรุ่นแบบ lip glass lip tint หรืออะไรเงี้ยเรายังพอรู้ว่าเออ texture เป็นยังไง แต่เนี้ยเขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของมันคือเป็นเนื้อน้ำที่มีความเข้มข้นแบบจวดจวดเลยเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็อ่าใช้แต่น้อยอย่าใช้เยอะเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำที่พอปาดลงอ่ะมัน blend ต่อไปได้เยอะเลยนะคะเนี่ยเนี่ยดูมือสิดูตรงนี้สิอะไรอย่างงี้นะคะไปเดี๋ยวไปต่อกันที่สีเบอร์สามเนาะสีเบอร์สามก็จะเป็นเหมือนแดงอิดๆหน่อยค่ะ ประมาณนี้เนาะอันนี้มันจะเป็นแบบแดงส้มส้มแดงอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแดงอิฐนะคะ สีแบบชัดมากอ่ะแกลงไม่ต้องเยอะนะ มันชัดจริงๆ แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้ว แตะๆเบนๆเกลี่ยๆออกเนาะ เฮ้ยสีเนี้ยในความเป็นจริงอะปาไม่ค่อยได้ใช้แต่เฮ้ยมันสวยนะ มันดูแบบหน้ามันพ็อปขึ้นมา มันเป็นความความแดงอิฐนะ แต่พอลงเนี่ยเราไม่ได้ลงแบบเยอะแบบ คือเหมือนเราไม่ได้ลงเต็มขนาดนั้นนะปาไม่กล้าลงเต็มด้วยนะปารู้สึกว่าประมาณนี้สวยแล้วนะคะ สีสวยมาก pigment คือแน่นมากลงนิดเดียวที่แกเห็นคือลงนิดเดียวจริงๆ อันนี้น้องน้ำอุ่นนะคะ น้องน้ำอุ่น สีสวยนะ love อีกเหมือนกันสำหรับสีนี้อันนี้ต่อไปต่อสีเบอร์สุดท้าย ซึ่งเป็นสีที่ทำให้ปามคลิกเลือกอ่าซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา มันจะเป็นสีแบบน้ำตาลใสฟอแบบคำแนมนะคะ นี่คือสีเบอร์ สี่นั่นเองนะคะ เป็นแบบน้ำตาลที่แบบแบบปามอยากได้ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากลองแต่งหน้าเป็นน้องคำแนมดู แต่ว่าน่าน่าจะไม่ได้น่าจะเป็นคำนำมากกว่า <laughs> ก็เลยแบบว่าเออซื้อมาแล้วนะคะ ลองดูก็แล้วกันนะ อ่ะปาดไป เนื้อเนื้อด้วยความที่มันเป็นเนื้อน้ำใช่ไหมคะ เวลามันเกลี่ยเนี่ยมันจะลื่นมาก แล้ว pigment สีมันไม่ได้จางลงเลยโหปรบมือให้กับ cappuvini เลยว่า เฮ้ย คอลเลกชันนี้มันแบบ สวยอะมันเนื้อดีแล้วก็สีสวยมากๆเลย เนื่องจากเราไม่ได้ลงเยอะเนาะ มันก็จะออกแนวแบบว่าส้มๆน้ำตาลนิดนึงอะ ลองย้ำลงไปอีกนิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วทั้งหมดสามสีอ่ะสีน้ำตาลก็คือคือมันไม่ได้เชิงแบบน้ำตาลจ๋าเนาะมันจะมีความน้ำตาลอมส้มหน่อยๆแต่ว่าพื้นมันก็ยังเป็นความน้ำตาลค่ะอ่ะให้ดูทั้งหมดสามสีอีกรอบนึงอันนี้เบอร์สองเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่นะคะมันเลือกแบบโทนสีที่แตกต่างกันพอสมควรนะซึ่งมันเป็นสีที่แบบสวยหมดเลยนะคะสวยหมดเลยเป็นแบบอารมณ์เหมือนโทนใสฝอไหม ประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ความแบบติดทนก็ไม่ค่อยไม่มีนะคะความติดทนไม่ไม่ไม่ได้แบบติดทนอะไรขนาดนั้นคือออกแนวเหมือนแบบเป็นเนื้อน้ำที่มี pigment ที่แน่นเข้มข้นแต่ว่าไม่ได้ติดทนสบายปากแล้วก็เป็นความแบบฉ่ำๆหน่อยๆนะคะก็ลองดูก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะลิงก์ร้านที่ยมซื้อไว้ให้นะคะมันน่ารักมากๆมันน่ารักแบบใจเจ็บอะเป็นความแบบโบรอะเป็นความโบรคือมันความน่ารักแกอย่าไปซีเรียสเลยว่ามันติดทนไหมอะไรยังไงก็เอามาแบบใช้ขำๆก็ได้นะคะก็ลองดูกันแล้วกันนะคะวันนี้ทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะรีวิวจ้า by Pamalee Twitter หรือ ไอ จี at Pamalee นะคะถ้าใครยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะส่วนใครจะใจดี donate ให้ปาล์มก็กด Super Thanks ได้เลยนะคะรายได้ตรงนั้นก็จะส่งตรงมาถึงปาล์มโดยตรงปาล์มจะได้มีกำลังทรัพย์ในการซื้อเครื่องสำอางมารีวิวให้นะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกในการ donate ก็สามารถนะคะดูโฆษณาทุกๆชิ้นให้ปาล์มได้เช่นกันเพราะตรงนั้นก็เป็นรายได้เหมือนกันนะคะก็ปาล์มก็ยังจะทำต่อไปเป็นความชื่นชอบแม้ว่าคนดูจะแบบไม่ได้ สนับสนุนปาล์มเยอะหรือว่าแบบ ยังไงไม่รู้บางทีปาล์มก็รู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจน้อยน้อยใจบางบ้างบางเวลาแบบเออไม่ค่อยมีคนดู ไม่ค่อยมีคน support ทำไมคนอื่นแบบ เข้าไปดูช่องเขาแล้วคนดูคนอื่นเขา support ดีจังวะในส่วนของช่องเราไม่มี แต่ก็เออทำไปทำไปเรื่อยๆเป็นความชอบของตัวเองมันจะไปแบบคาดหวังกับคนอื่นมันมันมากก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่า กับตัวเองเอาให้รอดก็แล้วกัน <laughs> โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะที่ยังติดตามกันเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย